บรรยากาศนะคะของการประกาศปิดด่านในพื้นที่เชื่อมต่อกับ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยเฉพาะบริเวณด่านตรวจค่ะพบว่าวันนี้เนี่ยก็มีการเริ่มใช้มาตรการการปิดจังหวัดนะคะแล้วก็ห้ามพี่น้องประชาชนเดินทางข้ามเขตเช่นเดียวกันค่ะ ซึ่งหลังจากที่ได้มีการออกมาตรการนะคะเรื่องของการปิดจังหวัดในวันนี้เป็นวันแรกค่ะ หก เมษายน บรรยากาศที่ด่านถาวรควนมีดในอำเภอจะนะจังหวัดสงขลาซึ่งเป็นด่านศูนย์กลางเชื่อมต่อกับทุกจังหวัดในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะก็มีเจ้าที่ตรวจเข้มการเข้าออกและก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายผู้ขับขี่อย่างเข้มข้นเพื่อคัดกรองบุคคลให้ละเอียดที่สุดซึ่งที่ผ่านมาตั้งแต่มีการประกาศเรื่องของพรกฉุกเฉินและก็เคอร์ฟิวนั้นพบว่าประชาชนที่ขับผ่านด่านทุกคนก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะและก็ไม่มีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นแต่อย่างใดซึ่งสำหรับการเพิ่มจุดตรวจทุกเส้นทางที่เป็นเส้นทางสายหลักเข้าออกจังหวัดสงขลาทุกเส้นทางนะคะก็มีการประกาศห้ามไม่ให้รถที่ไม่ได้รับอนุญาตผ่านเข้าออกอย่างเด็ดขาดทั้งรถถนนสายเอเชียที่เชื่อมต่อกับจังหวัดพัทลุงถนนเพชรเกษมที่เชื่อมต่อกับจังหวัดสตูลรวมไปถึงถนนสงขลาระโนดที่เชื่อมต่อกับจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็ถนนสายเอเชียที่เชื่อมต่อกับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ